สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศนะครับ ตำลาว ตำลาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อโชคมื้อหมานของไทเฮานะครับ ตำลาวหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ มาฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับ พบปะพี่น้องอีกจักหน่อยก็ฟังเสียงจากอาจารย์แปดริ้วนะครับ ตำลาวอาจารย์แปดริ้วนะครับ เรามาฟ้าวๆนะครับ ก็เลยเวลาหน่อย เราก็เลยฟ้าวไปนะครับ พ่อเฮฮาก็เลยต่อหัวคลิปให้จักหน่อยนะครับ มื้อนี้โชคหมานของไทเฮานะครับ มีหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ พี่น้องเอาพิจารณาลองเบิ่งเด้อนะครับ เด้อนะครับ มันหมานกันนะครับ บ่ว่าจะเป็นของอาจารย์ใหญ่ ตำราของอาจารย์ใหญ่ปล่อยตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมากะแม่เล็กศรีธาตุนะครับ แม่เล็กศรีธาตุก็บ่ธรรมดานะครับ เข้ามาสามงวดติด ถืกเทื่อละ 50,000 50,000 บ่ได้พี่น้อง แม่เล็กศรีธาตุนะครับ นี่เราเกริ่นๆให้พี่น้องได้เข้าไปเบิ่งนะครับ เข้าไปติดตามย้อนหลังก็ได้นะครับ อยู่ในช่องพ่อเฮฮาเมรัตนะครับผม มีอาจารย์ใหญ่นะครับ ค่ำๆมานะครับ เข้าหกงวดติด นอกนั้นก็หลุดๆๆๆมานะครับ ของอาจารย์ใหญ่เนาะนะครับ แต่ก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ มาอยู่ในช่องพ่อเฮฮานะครับ บ่ว่าจะเป็นเซียนแปดริ้วนะครับ ตำลาวเซียนแปดริ้ว แล้วก็ปู่ขุขันธ์นะครับ อาจารย์ต้นนะครับ เพิ่นมาให้แนวทางตำลาวคือกันนะครับ พี่น้องก็คงจะเห็นแล้วเนาะนะครับเนาะ แล้วก็ปู่กระเบื้องแตกนะครับ ปู่กระเบื้องแตกนะครับผม นี่ก็บ่ธรรมดานะครับ พี่น้องก็เคยโชคเคยหมานมาแล้วนะครับ ปู่ขุขันธ์งวดที่ผ่านมา 0550 นะครับผม ปู่ขุขันธ์นะครับ ต่อมาก็มีของปู่พิษณุโลกนะครับ ปู่พิษณุโลกก็ฟันมาให้แล้ว พี่น้องเข้าไปติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ อยู่ในช่องพ่อเฮฮามื้อนี้นะครับ บางคนบางท่านอาจจะบ่ทันได้เห็นเนาะนะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวของเซียนแปดริ้ว พี่น้องครับ มาฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับ อีกจักหน่อยค่อยไปฟังแนวทางตัวเลข ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขจากเซียนแปดริ้วนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางพ่อเฮฮาแม่รัดมานี่นำแน่เด้อนะครับ เอา บ่รีรอช้านะครับ เข้าไปฟังจากปากเซียนแปดริ้วนำกันว่าเพิ่นจะให้แนวทางตัวใดนะครับ มื้อนี้นะครับผม ตำลาว ตำลาวพี่น้อง เอา เข้าไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
วันนี้ลาวนะ
ครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้วันที่ 27 จันทร์ที่ 27 นะอาจารย์นะ
มีแนวลาวละ แนวทางลาวครับ
โอ้ มีแนวทางลาวมาฝากใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
ครับ เข้ามากี่งวดแล้วครับผม
อ๋อ เข้ามา 5-6 งวดแล้ว
โอ้ เด็ดๆ เลยตัวนี้พี่น้อง บาดนี้
มันมีสามตัวสามหางนะ
สามตัวสามหาง เซียนแปดริ้ว
เซียนแปดริ้วครับผม
ครับผม เด่นมาให้
บันทึกยังครับเนี่ย
ฮะ
บันทึกหรือยัง
บันทึก เริ่มบันทึกแล้วครับผม
บันทึกแล้ว เอาเตรียมจดเลยจ้ะ
ครับ คุยกับพี่น้อง FC ก่อนครับอาจารย์ เป็นยังไง เป็นยังไง พูดให้กับ FC เข้าใจหน่อยครับผม
อันนี้แนวทางลาวของเซียนแปดริ้วนะ เล่นไปรับประกันว่าไม่พลาดแน่นอน
ครับ เข้ามากี่งวดแล้วครับอาจารย์
ประมาณห้างวดครับ
ห้างวดติดนะครับผม
ครับผม ลองดูครับ
มื้อนี้ก็เลยอยากมาฝากให้พี่น้องทางช่องพ่อเฮฮา พารวยเห็นบ่ครับ
ใช่ ใช่
ครับผม
ให้ลงเป็นแนวทางนะ
ครับ
มีเข้ามีหลุดนะ
ครับผม
อันนี้สามตัวบนสามหาง
สามตัวบนสามหาง
ตัวแรกครับ
ตัวแรก
123
123 โอ้
เรียงเลย เรียงเลย
เรียงเลย
138
138
221
221
มีสองตัวห้าหาง
สองตัวห้าหางครับ
ไปกลับบนล่างเลยนะ
ครับ
มี 38
38
13
13
21
21
18
18
ตัวสุดท้ายเบิ้ล 22
22 โอ้ วันนี้มีเบิ้ลเด้อพี่น้อง
มีเบิ้ล 22 77 เนี่ย ระวังว่า 22 77 เนี่ยนะ
จะให้กี่หางกันนะ 38 13 21 18 22
ครับผม
สามตัวมี 123
138
138
221
221 นะครับ เซียนแปดริ้ว
เน้นไปชุดเดียวเลย ไอ้ตัว 123 อะครับ
เน้นไปที่ 123 นะครับเนาะ
ถ้าตัวนี้เล่นได้ ถ้าหกกลับก็เล่นไปเลยนะ หกกลับก็ได้
เล่นหกกลับไปเลย 123 นี่ใช่ไหมครับ
123 321 อะไรพวกเนี้ย
โอ้ย เด็ดเป็นเด็ดเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้อาจารย์เซียน
เย็นนี้ เย็นนี้รู้ผลแล้วว่าหมู่หรือจ่าละครับ
หมู่หรือจ่าจะออกหมู่หรือออกจ่า
<laughs> ลองกันดูนะ
ครับผม
ครับผมโชคดีให้ FC เขาร่ำรวยกัน
ครับผมเซียนแปดริ้ว
ได้ทั้งไทยทั้งลาวเลยจากเซียนแปดริ้วเนี่ย
ครับ
ครับผม
สำหรับรัฐบาลไทยก็ปล่อยไปแล้วนะครับอาจารย์เนาะ
ปล่อยไปเมื่อวานแล้วไงผมก็ยังดูคลิปอยู่พี่ลงแล้ว
ครับ ครับผม วันนี้วันที่27จันทร์ที่27อาจารย์เซียนแปดริ้วเด่นมาแล้ว
เด่นมาแล้วแนวแทงลาว
นะครับ ชัดเจนชัดเจนนะครับ
ชัดเจนเลยครับผม
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
95แล้วกันครับ
95เอสเฮฮาพารวย
แต่ไม่เต็มร้อยให้95พอ
ผมให้ไปอีก5เป็น100เลย
เป็นร้อยงั้นเอาเต็มร้อยไปเลย
<laughs>
<laughs> ครับผม
เด็ดเป็นเด็ด
ครับผม
เอาใครจะอยู่ใครจะไปวันนี้ในช่องพ่อเฮฮามี 4-5 อาจารย์นะครับผม
ของอันนี้ลงไปยังครับปู่ขู่ขันเนี่ย
ลงไปแล้วครับผม
อ๋อยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวผมจะเปิดดูด้วยมีอะไร
ครับเข้าไปดูหน่อยนะครับ
ครับแบบ
ใครจะเด็ดใครจะแน่มือนี่มือแรกนี่
<laughs>
สองทุ่มครึ่ง
เดี๋ยว
หมานกัน
สองทุ่มยี่สิบมารู้กันเนี่ย
ครับผม เตรียมเฮเตรียมเฮ
โชคดี ครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม <coughs> เอาก็ได้แล้วครับสำหรับแนวทางตำลาว เซียนแปดริ้วนะครับนำมาเสนอพี่เสนอน้องนะครับตำลาวงวดแรกแหกหมานของเซียนแปดริ้วนะครับนำไม่พี่น้องเอาไปพิจารณานำกันนะครับมักชอบก็เอาตามเด้อนะครับตามที่ช่วยพี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเซียนแปดริ้วเซียนแปดริ้วเราอาจจะมาแตกต่างหมู่จักน้อยนะครับผม เอาตัวเลขมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดทุกสำนักทุกอาจารย์นะครับบ่มีผู้ใดจะแม่นไปทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อเอาพิจารณาร่องเบิ่งนะครับหามักหาชอบเนาะหาดนอกดนใจนะครับโชคหมานกันสุขทุกคนนะครับ แรกนี้นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับเจอกันอีกรอบกับพ่อใหญ่ห้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่ตอนน้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับให้พี่น้องโชคดีกันสุขทุกคนครับ สวัสดีครับผม